ความเคลื่อนไหวครับอันนี้เกี่ยวข้องกับธุรกิจรับสร้างบ้านนะครับมีการเปิดเผยออกมาว่าในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาแนวโน้มดีขึ้นเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มบ้านหลังที่ 2 ที่ใช้ไปในเรื่องของการสร้างเป็นบ้านพักตากอากาศขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็ต้องจับตาครับเรื่องของต้นทุนในการก่อสร้างที่วัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นก็เลยมองว่าต้นทุนเนี่ยนะครับปรับเพิ่มขึ้นถึง
ค่ะ
3% ด้วยกัน
อืม
เรื่องนี้นะครับนายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านครับคุณวรวุฒิ กาญจนกูลนะครับก็เปิดเผยเรื่องของตลาดรับสร้างบ้านแนวโน้มดีขึ้นนะครับช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาดูจากยอดสั่งสร้างบ้านที่เติบโตในกลุ่มบ้านระดับราคา 5-10 ล้านบาทแล้วก็กลุ่มบ้านหรูระดับ 10 ล้านบาทขึ้นไปครับส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็จังหวัดใหญ่ๆรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอย่างที่เขาใหญ่พัทยาซึ่งปลูกไว้เป็นบ้านหลังที่2นะครับขณะที่การรับสร้างบ้านในต่างจังหวัดความต้องการยังอยู่ในกลุ่มบ้านในหลักราคาที่2.5 ล้านถึง3.5 ล้านนะครับปัจจัยมาจากผู้ที่เคยจ้างช่างทั่วไปเริ่มหันมาใช้บริการบริษัทรับสร้างบ้านมากยิ่งขึ้นการขยายตัวของเศรษฐกิจในจังหวัดท่องเที่ยวก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวกลับมาด้วยนะครับก็เลยทำให้เศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นตัวส่วนอีกประเด็นที่ต้องจับตาครับเรื่องของราคาวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมาตั้งแต่ปลายปี 64 จนถึงต้นปีนี้เนี่ยนะครับ ช่วงกลางปีราคาน้ำมันเริ่มมีการปรับตัวลดลงปัจจุบันราคาวัสดุก่อสร้างส่วนใหญ่เริ่มทรงตัวครับแต่ก็ยังมีการปรับขึ้นบ้างอย่างต่อเนื่องยกตัวอย่างก็คือซีเมนต์อย่างเงี้ยเป็นส่วนประกอบของคอนกรีตนะครับมีกระเบื้องมุงหลังคาต้นทุนราคาถ่านหินซึ่งเป็นพลังงานหลักในการผลิตซีเมนต์ก็แพงขึ้นมันก็เลยส่งผลทำให้ราคาซีเมนต์สูงขึ้นจากต้นปีจนถึงตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ 5% และเมื่อรวมกับค่าแรงที่กำลังจะปรับขึ้นอีกคาดว่าในช่วงไตรมาส 4 ภาพรวมต้นทุนการก่อสร้างบ้านทั้งหลังเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยที่ 3% ครับ
ส่วนของค่าวัสดุในส่วนของคอนกรีตแล้วก็ค่าแรงงานนะครับที่ ปรับตัวมีโอกาสที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับจะทำให้ราคาก่อสร้างบ้านนะครับในช่วงปลายปีนี้น่าจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก 3% ทีนี้ตัวเลข 3% เนี่ยจะมีผลกระทบมากกับกลุ่ม ผู้ที่สร้างบ้านในระดับราคาที่ไม่สูงนะครับราคาต่ำกว่า 5 ล้านพวกนี้จะมีความอ่อนไหวกับในเรื่องของราคาค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบ้านระดับราคาตั้งแต่ 10 ล้านขึ้นไปเนี่ยผมว่ายังไม่มีผลกระทบมากนักเพราะว่าเขามีความหนึ่งมีความต้องการที่จะสร้างอันที่สองก็คือมีความพร้อมแล้วก็มองว่าถ้าก่อสร้างช้าออกไปเนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะสูงขึ้นไปอีกครับ
มีกลุ่มผู้บริโภคในธุรกิจรับสร้างบ้านปี 64 ที่เป็นกลุ่มสร้างบ้านราคาต่ำกว่า 5 ล้านนะครับมีสัดส่วนอยู่ที่ 58% แต่ปีนี้คาดว่าจะลดลงเพราะว่าประเด็นเรื่องของวัสดุก่อสร้างที่แพงนี่แหละนะครับบวกกับอัตราดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นจึงอาจจะชะลอการสร้างบ้านออกไปก่อนส่วนในกลุ่มที่สร้างบ้านราคา 5 ล้านบาทขึ้นไปครับกลายเป็นว่ามีสัดส่วนเพิ่มขึ้นนะครับคาดว่าจะอยู่ที่ 45% จากปีก่อนอยู่ที่ 35% แล้วก็มีการคาดการณ์มูลค่าธุรกิจรับสร้างบ้านในปี 65 อยู่ที่ 2,500 ล้านบาท ก็ใกล้เคียงกับปี 62 ขณะที่ธุรกิจรับสร้างบ้านยังมีปัจจัยเสี่ยงนะครับที่ต้องจับตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่ อัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มมากขึ้นเสถียรภาพทางการเมือง มันก็จะส่งผลต่อการตัดสินใจของนักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนในไทยนะครับ ซึ่งทางสมาคมเตรียมจะปลุกกำลังซื้อส่งท้ายปีด้วยนะครับ เห็นว่าจะมีงานรับสร้างบ้านและวัสดุ Expo 2022 สร้างเปลี่ยนโลก งานจะจัดที่ Impact เมืองทองนะครับ ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 18 กันยายนนี้นะครับ